Hello Hello Kitty こんにちは。
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hello Kitty Week ค่ะ เป็น week ที่เบสเนี่ยก็จะนำคอลเลกชันของ Hello Kitty เนี่ยมาจัดกิจกรรมแล้วก็ทำคอลเลกชันต่างๆ หรือว่าทำงานประดิษฐ์นะคะ ตลอดทั้งสัปดาห์เลย ให้แฟนคลับ Hello Kitty เนี่ยได้แบบรู้สึกฟินกันไปเลยทีเดียวนะคะ คลิปนี้ค่ะเป็นคลิปที่ 2 ของ Hello Kitty Week เนอะเบสก็จะนำเป็น 5 อย่างนะคะ 5 อย่างที่ 5 สินค้าที่ไม่มีขายในช็อป Sanrio ที่เป็น Hello Kitty นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยที่เบสหยิบขึ้นมาค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้ เป็น Liquid Tape Mono Air Hello Kitty นะคะ ตัวนี้เนี่ย ตอนที่เบสซื้อเนี่ย เบสก็ไปตามหาในช็อป Sanrio เนี่ย ไม่มีเลยค่ะ เลยจะต้องไปซื้อที่ร้านเกรฟที่สยาม แล้วก็จะมีบางส่วนเนี่ย ไปซื้อที่ญี่ปุ่นด้วยนะคะ ตัวนี้หายากมากๆเลย อันนี้เป็นเพียงแค่อย่างแรกเท่านั้นค่ะ อย่างที่สองกันบ้าง อย่างที่สองคืออะไรนะคะ อย่างที่สองเบสยกให้ตัวนี้ละกัน เป็นปากกา Hello Kitty Collection ของ Tokyo Sky Tree ค่ะ Tokyo Sky Tree เนี่ยเขาก็จะเป็นตึกของญี่ปุ่นนะคะ สูงๆเลย แล้วก็ข้างบนเนี่ยก็จะสามารถขึ้นไปดูวิวได้นะคะ ด้านล่างๆเนี่ยเขาก็จะเป็นคล้ายๆกับศูนย์การค้าที่ก็จะมี food court แบบให้เรานั่งทานอาหาร หรือว่าจะมีของที่ระลึกนะคะ มีพวก ของช้อปปิ้งต่างๆ นานาเลยตอนที่เบสไปเนี่ยเบสก็ได้สินค้าหลาย ๆ อย่างมาจากโตเกียวสกายทรีเลยนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยเบสไม่ได้ซื้อเองนะ อันนี้เนี่ยได้มาจากร้าน marionette_n นะคะ คืออันนี้เขาก็ส่งมาให้เบสใช้มาให้เบสรีวิวเนาะ น่ารักมาก ๆ เลยทุกคน คือมันหาซื้อยากมาก ๆ เลยนะคะ ในไทยเนี่ย ถ้าไม่ใช่ร้านที่แบบ import มาจากญี่ปุ่นอะแทบจะไม่มีขายเลยนะ ก็เป็นอย่างที่สองค่ะที่หาซื้อในช็อป Sanrio ไม่ได้ อย่างที่สามค่ะยังคงอยู่ในหมวดหมู่ของเจ้าปากกานะ เบสยกให้เป็นตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยคืออะไรนะคะ ก็จะเป็นปากกาเอาตัวนี้เป็นดินสอนะคะ ขออภัยค่ะ ดินสอกด Hello Kitty ค่ะ เป็นดินสอกด Hello Kitty Collection ของไข่ดำนะ อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นของที่ระลึกที่ญี่ปุ่นค่ะ เบสไปซื้อตอนที่ไปเที่ยวหุบเขาโอวาคุดานินะ เขาก็จะมีเหมือนกับ signature เป็นไข่ดำนะคะถ้าหากว่าใครไปเนี่ยจะต้องกินไข่ดำของเขา แล้วของที่ระลึกของเขาเนี่ยก็จะเป็นสไตล์แบบเป็นไข่ดำอะไรอย่างเงี้ย เบสก็เลยซื้อตัวคอลเลกชัน Hello Kitty ไข่ดำเนี่ยเก็บเอาไว้สะสมนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามัน rare มากๆเลยตัวนี้ น่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน และเบสก็แบบไม่กล้าใช้นะ ยังคงเก็บเขาเอาไว้อยู่ในซองอยู่เลยค่ะ ต่อไปค่ะชิ้นที่ 4 กันบ้างเรามาเปลี่ยนบรรยากาศเป็นตัวนี้กันบ้างนะคะ ชิ้นที่ 4 นี่ชิ้นที่ 4 ค่ะเขาเป็นอะไรเขาเป็นตุ๊กตานะคะ ตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่าริกะนะคะริกะริกะดอ ริกะดอคืออะไรนะคะเขาก็จะเป็น ตุ๊กตาที่เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะเป็น type เดียวกับบาร์บี้อะค่ะ เป็นตุ๊กตาที่สามารถใช้เล่นได้อะไรแบบนี้เนาะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาก็จะมีขายที่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เขาก็มีการนำเข้ามาในไทยบ้างแหละเนาะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยคือราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเลยนะคะ สูงมากกว่าบาร์บี้ทั่วๆไปอีก แต่ว่าเบสชอบเขามากเลย เพราะว่าหน้าตาเขาเนี่ยน่ารักน่ารักทุกคนดูสิ มีความจิ้มลิ้มนะคะ และที่สำคัญคือตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับคอลเลกชันของ Hello Kitty ค่ะ คือเขาก็จะเป็นตัวมาแบบนี้เลยนะ และชุดเชิ้ตเนี่ยก็จะเป็น Hello Kitty เลย ซึ่งมันก็เป็นของแท้ด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยเบสก็ซื้อมาจากที่เดอะมอลล์ค่ะ มันจะเป็นเหมือนกับช็อปของทาการะอ่ะ มันจะเป็นช็อปลิกะเลยนะ ตัวนี้เนี่ยเบสซื้อมา 1,300 บาทค่ะ ตัวเขาก็จะเล็กนะคะ เล็กกว่าบาร์บี้ เดี๋ยวเบสเอาบาร์บี้เจ้าหญิงมาเทียบให้ดูนะคะ เนี่ยตัวเขาจะเล็กกว่าบาร์บี้เยอะเลยทุกคน เล็กกว่ากันขนาดนี้เลยนะ เหมือนตัวเขาเป็นเด็กแต่บาร์บี้เนี่ยก็จะออกแนวเป็นแบบผู้หญิงสาวๆนะคะ ชิ้นสุดท้ายค่ะที่จะเป็น Hello Kitty ที่ไม่ได้มีขายในช็อปก็คือเบสยกชิ้นนี้มาละกันนะ เป็นกระดาษโน้ต Hello Kitty ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีความพิเศษก็คือลายของเขาข้างในเนี่ยจะมีลายที่มันแทบจะไม่ซ้ำกันเลยนะคะ คือมีเยอะมากๆเลยนะ อย่างเช่นอ่ะเราเปิดมาหน้าแรกเนี่ยเราเจอลายนี้ หน้าที่สองเนี่ยมันก็อาจจะเป็นแบบอีกลายไปเลยเห็นไหม เขาก็จะสลับลายไปเรื่อยๆแบบนี้อะค่ะ คือดีมากๆเลยทุกคน แบบเรามีลายให้ใช้ได้เยอะมากๆเลยนะคะ ก็เหมาะสำหรับสายที่ชอบของ rare แบบเบสนะ อันนี้เนี่ยเบสก็ซื้อมาจากร้านเกรฟสยามค่ะ เขาก็เอามาจากญี่ปุ่นเลยนะ ดีมากๆเลยค่ะทุกคนซื้อเพียงแค่เล่มเดียวอ่ะแล้วก็ได้กระดาษโน้ตเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็ที่สำคัญคือตัวนี้เนี่ยไม่ได้เข้าช็อปซาริโอนะคะ ไม่ได้หาซื้อง่ายๆ แบบตัวอื่นๆนะ นี่ก็จะเป็นทั้งหมด 5 สิ่งที่เบสยกมาในคลิปนี้นะคะ 5 อย่างที่ไม่มีขายในช็อปซาริโอค่ะ ใน Hello Kitty Weeks ในคลิปนี้ค่ะ หวังว่าจะชอบกันนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยเบสขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย